Armor Piercing อ่ะ มิโยครับผมขอ
โอ้พี่
artifact ตีเจาะเกราะให้บาบาร่าได้ไหมครับอะไรเงี้ย Please มิโย I want the armor piercing artifact to use บาบาร่าเงี้ย
นี่นี่นี่แทงให้หน่อยแทงให้หน่อย
ทักไปหา อ่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวแทงให้พี่เดี๋ยวแทงให้
เดี๋ยวโอ้ย มันเอ้ยมันแรงจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเวท เดี๋ยว
ครับ monster ของ
เดี๋ยว
combo ธาตุเป็นด้วย
ไอ้ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่นัทเราตีกันสองคนแล้ว
เออดู damage ดู damage นี่
อ๋อตีกันแล้วเหรอ
ใช่อยู่ช้า
พี่นัทวิ่งเข้ามา
บาบาร่าโคตรห้าว
ห้ามไม่ห้ามก็ดูดิ
ห้าวไม่ห้าวแค่ไหน
นานี่
เล่นลิ้นละเล่นลิ้นเล่นลิ้นละเล่นลิ้นละ
บาบาร่าเขาเท ยังไม่ทันเข้าใกล้เลือดเต็มแล้วอ่ะ พี่นันเอาอะไรสัตว์
อ่า
นั่นแหละ
หนังสืออ่ะพี่เอาสัตว์หนังสือปกบอสดิน
ระวังระวังมันสูบ damage อยู่
แน่นอนอะไรมันเห็นวะ
ไม่เป็นไรพี่
มาแล้วมาแล้ว
แต่น่าจะ stamina เราจะหมด
เดี๋ยวถึงก่อนได้ไหมอ่ะบาย
5,600 5,600
ถึงเฉย
นึกว่าหมดแล้วอย่างงี้
เต็ม ชายแก damage เท่าไหร่ critical อ่ะ
critical ไม่ได้ดูเลยว่ะพี่เดี๋ยวผมไปดูก่อนเมื่อคืนเพิ่งเอา artifact มามันลงความแรงที่หมดเลยมันไม่ได้ลงความแรง
critical ชั้น5,600อะ ประมาณ5,600สูงสุดนะ เฉลี่ยที่3,000อ่ะ ไม่ถึงมือหรอก
แรงแล้วพี่
แกงบอสน้ำเอ้ยแกงบอสน้ำที่ไหนแกงบอสหิน
เอาเลย just do it just do it
ไวมาก ทุกอย่างจบไวมาก
มีคนเปิด
Gladiator ว่ะ
ulti เลยเมื่อกี้ เปิด ulti เลยนะพี่นะ
เปิดตีทุกเสา
Artifact หรือว่า Artifact ให้
ไม่นะ ไม่นะอีกอย่างคือไม่นะคือตี
ไม่ได้
นี่เลย
บอสน้ำไม่ได้เลซินหมดไม่นะ
แล้วพี่จะรับทำไมล่ะ
รับไอ้ไม่รับไอ้นี่ไปไงเมื่อกี้แย่ดินอะ
โอ้พี่จะรับทำไมอ่ะ
อยากรู้มันได้อะไรบ้าง อยากรู้มันได้อะไรบ้างเลยรับไป
เดี๋ยวเว้ย
脏事驱邪一靠咒术，
อ๋อได้อย่างนี้เองก็เลยจะไม่รับแล้วทีหลัง
二赖武艺，另辟蹊径亦可，
อีกนิดเดียว อลิตเติ้ล
但终非正道。
ลงดันแทนได้ไหมอ่ะ
ไปไหน จะไปไหนต่อ
ลงดันกันลงดันกัน
บอสสายฟ้า
เอาบอสสายฟ้าก่อนเราสายฟ้าก่อน
เออมาช้าต้องมีตัวสายฟ้าแล้วแต่ในทีมอ่ะ นี่อัดให้
งั้นเดี๋ยวขิมเอาน้องไอติมไปแล้วกัน
ชงหยุนสินะ
ใช่
มีนะแต่ไม่ได้ปั้นเลยไม่ได้สนใจชงหยุนเลย
ขิมจะปั้นทุกตัวที่มีในไอดี
ว้าว it's a good idea
มาทุกตัวเลย
แต่นี่สถาน
เราซึ่งยังไม่มีอะไรสักอย่างให้ใช้นะครับ มีแค่ชายตัวเดียว
เออแล้วใช้อะไรเมทเท่าไหร่แล้วนี่ เช็ค status ไปหน่อยดิ
ชาย damage 3,000
จริงดิโจมตี
ของอะไร
ปกติเนี่ยนะ
โจมตีปกตินะ
เออใช่ถ้า
พลังโจมตีเนี่ยเท่าไหร่
ulti สูงสุด ulti สูงสุดได้เท่าไหร่วะจำไม่ได้20,000กว่ามั้ง
什么时候
พลังโจมตีปกติอะพี่
能像姐姐一样高呢？
โจมตี
เออพลัง
ปกติอะแบบไม่ชาร์จจริงอะนะ
หน้า status เนี่ยพล ไอ้หน้าสถานไอ้หน้าสถานะเนี่ย
เออไม่ชาร์จ
ประมาณ 600 700อะ
พลังโจมตีเท่าไหร่อะ
ตรงหน้าตัวละครมันบอกเท่าไหร่พลังโจมตีอะ
หืม 1,800
แป๊บนึงนะ
再这样站下去，
ของใครของผมเหรอ
เออ
เออของพี่
哒哒哒哒哒哒哒
เอ่อพันหมื่น
哒哒哒。
1,300
ฮะ
ใช่1,300เบากว่าบาบาร่าอีกอะไรครับเนี่ย
1,300 1,800
เนี่ยมันคือเนี่ยจะลงดันเอาเซตโนเบลดนี่แหละ
ความแรงคิด75นะแต่อัตรา 17
พี่ต้องมาดูเซตขนนกผมพี่ต้องมาดูโนเบลดขนนกผมไหมพี่ เนี่ยจะขาย
แกใส่ artifact อะไรของแก
โนเบลด2แล้วก็เซตน้ำ2
นี่ status คืออันนี้ของฉัน
ไม่ใช่โนเบลด2เซตน้ำ3
artifact ฉันใช้อันนี้ใช้ Warrender กับ Gladiator
ผมอยากได้โบนัสความเสียหายน้ำแต่มันไม่ออกให้ผมไง
ฉันออกมาแล้ว โคตรแจ่มเลยบอกเลย
ผมไม่ออกมันออกแต่มันสี่ดาวอะเมื่อวานเนี่ยตีอยู่มันออก
เป็นเซต Gladiator เลยกูบอกว่าเอาไปหายน้ำอะ
ฉันกลับมาแล้ว
อ่ะโอเค
เฮีย
โอ้โห
แต่แม่งโคตรยุดเลสกับปักบาบาร่าเลยมันถือเวทไปเทตาบใหญ่
ดูดิเขามีโอ้โหเขามีกันเหมือนกันเป๊ะเลยเราไม่มีอ่ะ
ตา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 สิกิ้ว
เดี๋ยวนะชงหยุนสองคนเลยอะ
ใช่
ว้าว ทวินชงหยุนผมมีชงหยุนสองคน double ชงหยุน
ดับเบิลชงหยุด
แป๊บนึงนะ
เพลงมา
ชงหยุนคนนี้ทีชงหยุนคนนี้ที
ช่วงยนต์อาจจะตีเบาหน่อยนะเพิ่งเปลี่ยน artifact ให้น้องอะ
ตีเบาพอเปิดตีปุ๊บโอ้โอ้เป็นหมื่นเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นน้องน้องตีเบาจริงๆน้องตีแค่1,700เอง
โอ้โห
เบา
เพลงมา
เบาจร
จริง
寒食饮冰，
ิงๆ
ๆเปรมบอก
利于平神静气；
ยังแรงกับกูนะไอ้น้องนี่
清心泡水，
พอเถอะ
再这样
ไอ้นี่ขนาด
补
站下去，
ชายอันตียังไม่แรงไม่เท่านี้เลย
对身体最好。
เสร็จท่านผู้เจริญ
ไม่แต่ว่าตอนใช้
ผมมีชงหยุนสองคน
skill อาจจะเบาไงเพราะว่าเปลี่ยน artifact ให้น้อง
โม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 
ท่านผู้เจริญครับผมมีชงหยุนสองคนครับ
เฟโมชายอันติเฟรมยังถึงอยู่ 1,700อ่ะ
double ชงหยุน ชิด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 อ้าวมา
พี่พี่
you can do this
พี่
บาบาร่าโดนปั่นแห้งแม่ง
มาเลยมาเลย หิวสู้ครับ
准备好了吗？
เออ
嘿，
เออ
好，
เออวอเจ้าบาบาร่า
ตัวเอก็ยิงได้นะ
ดับเบิลชงหยุดละ
เออ double ชงหยุน ท่านผู้เจริญอะเอาไหม
ร้อยมันตก แก้เน้นด้วยนะ
ค้อน ระวังกันไกลแล้วก็กระดาษ
芭芭拉冲呀！嘿，
ล็อกเซกชั่นเพนเพลอร์
มาวิ่ง มาวิ่งนะ ทาโร่
芭芭拉冲呀！
ของอร่อยที่สุดก็คือ
นี่ไงก็
มา แม่กูเอง
ฮะ
我会保护大家。
ต่อยฉันเลยอะให้ต่อย
โอ้ดูดิบาบาร่าเป็นทั้งแทงค์เป็นทั้ง DPS เป็นทั้ง support อะยอดไปเลยพี่ บาบาร่า
damage เท่าไหร่ไม่รู้แต่ละคนดูดิ
ไม่ใช่บาบาร่าบาบาเลียน
บับบุตรแห่งบาบาทอส
บาบาเลียนต่างหากอะ
จังไหมบุตรแห่งบาบาทอสอะ
ก็
ขอ center ฮะ
สับเลยสับสับพี่นันผมจะตายขอยิง
ใครไปตีผ่านวะ
จะตายหิวให้อะหิวให้อะ
要干净利落。
ระวัง
ถอยถอยออกมาถอยออกมา
นั่นไง
ไม่ทัน
สับสับ
ชาร์จตี
สับบาย
ล็อกเป้าตีครับเอาเลย
ชอบว่ะ
อะไร
ชาร์จต
โอ้ไม่นะใช่
ี
ตีเบามากทำไมตีเบาจัง
บาย ชอบมาก
ก็มันตกเขา
เอาเลย ตีไม่ได้
ตีไม่เข้าเอาบาย
แกตีได้แกตีได้แกใช้ skill E อัดใส่เกาะให้อะ
เร็วเร็วจังจบแล้ว
เราสู้เรื่องกับผีนะ
พลัง double ชงหยุนอะ
อะไร
จบเร็วมากเลยมันรู้สึกเจ็บเลย
เข้าครับ
double ชงหยุน
เก็ตวอช
ผมก็อยากเล่นอยากได้เหมือนกันตอนนี้ผมไม่มีอ่ะ
ในชงหยุนเป็นตัวที่ดีมากนะเพราะเขาเป็นโชตะไงใช่ไหมฟอร์มทีมโชตะ
ชงหยุนฉันก็มีนะแต่ไม่อยากใช้
ก็หนุ่มหมกฟาง
เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
บานบานไม่ใช่ฟาง
มีชงหยุนใช่ไหม
รายการจะไปกันไหมฮะ
ฮะ อย่าคิดว่าข้าไม่มีชงหยุนนะ ฉันก็มีเหมือนกันวู้
ไอ้คนดู
บึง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 
ชินคันเซ็นโตโก
โอ้
ซึนาโต
เราเป็นตัวโอ้
ซึนาโตซึนาโตโตโต
triple
ยาบาซึให้
จ่ายที่เป็นชงหยุน
บูเรคาบูเรโอ
ลองตัด
เอาละ
ลองตัด
ตัวหลักเรามาดีกว่า ใช่แล้ว คุณกำลังพูดถึงบาบาร่าไงล่ะ
อยาก
ไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้เลย
ไอ้น้อย
想切磋的话，
โอ้
เสียงอะไรนะมิมิดมิมิดนะ
อ๋อเออใช่
ชินคันเซ็นโตโกซึนาโตโตซึนาโตซึนาโตโตโต ยาบา
เช็ดแว่นกัน
จุดตะปะตะจุดตะปะตะจุดตะปะตะตะตะ
ยาบาซึ
น่ามันว่ะ เช็ดแว่นก่อน
มาอยู่กัน
พี่ตุนพี่ตุนพี่ตุนผู้หญิงคนอื่น
เงา
ผู้หญิงน้องเนียนอันเนียน
เราจะไปไหนกันต่อดีครับ
ลงดันกันหรือเปล่า
ด้านไหนหรอ
什么时候能像姐姐一样高呢？
พี่อยากลงไหน พี่ว่ามาเลย
เออว่ะ
โนเบ
What is dungeon?
โนเบสอะอยากได้
พี่อยากลงโนเวส
เออ
อะไรนะ
อ้าวเกมไม่ตีบอสน้ำอ่ะเหรอเปรม
บอสผมเลเส้นหมด มารับแย่ดินแล้วหมดเกลี้ยงเลย
รอฉันน่ะ300น่ะ
คือผมอยากรู้ว่ามันได้อะไรอะลืมคิดว่าเอ้า
จะเปิดทำไมแล้ว
ไม่ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ตอนนี้มันเหลือ37พี่มันเหลือนิดหน่อยพี่เดี๋ยวมันก็กลับมาละ
Why? เออพออยู่ไปตีบอสน้ำ
再这样
ไม่มันตีไม่ได้
บอสน้ำที่แกรักนักรักหนาที่แกชอบนักชอบหนาเอาไหม
มันใช้40พี่
ชินจังเซ็
ที่แกข้างใครอ่ะบอสน้ำที่แกชอบอ่ะ
ถ้าเกิดมันปวดแล้วจะ
แกไม่ตีเหรอ
1、2、3にゃありがとう。
ผมอยากได้เซนโนเบสตอนนี้ผมรักโนเบส
ไปด้วยกันไหม
ว่ายังไงนะ
อยากได้โนเบสอ่ะ
ใครคือโนเม
เงินหายอ๋อเพื่อน
ฉันเออฉันได้ชินเย็นอ่ะที่ถือกีตาร์ น่าจะเท่ดีนะ
พี่ไม่มีเหรอ
เท่ดีเท่ดี
คิมมีนะ แต่ว่าไม่ได้อัพน้องอะ
ธาตุไฟด้วยยะแต่รอซื้อเวท
อัพน้องไว้แค่60อะ
น่าจะเหมือนกับเชนลิงอ่ะ artifact ที่ใช้อะ
เลซิ่งเออร์ซูสตาร์
ลุยไฟ บาบาร่าลุยไฟ
บาบาร่าเลย
เออเหมือนขุนช้างขุนแผนอ่ะ EP นะ EP นึงนั่นแหละ เดินสองรอบเลยนะเดินไปเดินกลับด้วยนะ
ถ้าเดินจากมอนสเตดไปเมืองหลีเย่แบบเดินเฉยๆไม่ได้วิ่งอะใช่ไหมใช้เท่าไหร่
ลองดูดิ
เอาจริงดิเดินตั้งแต่มังสัตว์ถึงลีเย่นะ
เสียงแต่คงต้องขอลอง
เดินทางนี้ปุ๊บ
ใครจะลงดันบ้างแป๊บ
มาลุยเลย
ไปเอาน้ำแป๊บนุ่ง
ชินกันเซนโกโก้ชินนะโกโก้
What's this dungeon?
ปู่โตอย่างสูงเลย
คุกหิน
ยามตาซือ
เต็มตัวเลย
เอ้าเดี๋ยวทุกคนกดผิดเอาออกจากห้องมาเฉย
พี่มาอะไรเนี่ยไม่อยากเล่นก็บอกดี
เออทำเป็นมาอ้างว่ากดผิด
โอ้เปรมแม่งเอ้ยไม่มีใครเอา
เออ ปุ่มก็อยู่ตั้งไกลตั้ง ESC ฉันใช้จอยฉันกดตัวเองออกก็ได้นะ
โอ้โหดูดิครับ คนเรา
อุ้ยเข็มสลับตัวไม่ได้ทำไมเข็มสลับตัวไม่ได้แป๊บนึงนะพี่
บุตรแห่งบาบาทอสอ่ะ
พี่เชิญน้องใหม่หน่อย
能像姐姐一样高
รู้จักบุตรแห่งบาบาทอสไหม
ผมแล้วเห็นไหมเอาเงียบกริบเลย
พี่เชิญน้องใหม่หน่อย พี่ไม่หยุดได้เลยเข็มรอได้
เขาไปหยิบน้ำอ่ะ
โอเคโอเคเข็มเปลี่ยนเป็นเบนเดตรอ
อ๋อเอดูลิงทำให้ไอ
เบนเน็ต น่า
เอฟเฟกต์ของไอเทมนะ
เบนเน็ตอีกคือยอ
แกทุกคนดีกว่า
ไอเทมที่เราใช้อะ
เพิ่
แกล้งไง
โดโดกามะแล้วก็เออซูลาคารอส ใช่กลับไป
อืม
ใช่
บาดีดาดีดาบาดีดาดีดาบา
ไอ้ประเทศเอลเดอร์ลิ
对了，
พี่ดา
你要拜托我做什么来着？我还没来得及。
เขารอหญิงน้อยเชิญอยู่อะ
大家应该都在努力着，那我们也不能偷懒。
ผมแค่อยากลองเป็นผู้หญิงดูสักครั้ง
ไม่มีใครเอาตัวหินไปเลยเหรอ ไม่เป็นไรเราไม่มีหินเราก็อยู่ได้
ในเมื่อที่มีแต่ความสดใสสีสัน
อย่าไปตามเกมเยอะ เอออย่าไปตามเกมเยอะเกมมันก็อย่างนี้แหละ
จุดหมาย ยังเส้นทางพระราชวังมันนี้
แล้วก็
จะเป็นเหมือนกันเราจะยิงในเทปที่ใหญ่ เป็นที่รักของเราผู้คนไม่ว่าไงมันคงเป็นดังฝันผมมันได้ลอย
เดี๋ยวก่อนนะ
แค่คู่นั้นดู
นี่ไงอ๋อ มันบอกว่าความหินเพิ่มขึ้น
ความในใจ ที่ไม่เคยมีเคยรับรู้ขอให้ผมเล่าให้คุณได้ฟัง
15%
ว่าดูดิ เวทมนต์คาถาแสนวิเศษ
จนบันดาล
เมดเปรม
ให้คนนี้
จนบ้านเดิมที่พอ
Father quickly quickly เร็ว quickly เบดเปม
อันที่ที่รักผมแค่อยากลอง
เออ quickly
ครั้งหนึ่ง
ทำทางที่ที่สดสวยเกินกว่าใคร
อ่าแอป yes แอป yes
保护大家。
อยากมีชีวิต
ฮิวทีหนึ่งอะว้าย
ไม่ได้แล้ว
อ่า อยู่เฉยๆสักแป๊บนึง ดูดิ
มันสักเท่าไหร่
กระเทาะหินให้หน่อยดิ
ผมแค่อยากเป็นผู้หญิงดูสักครั้ง
เกลียดเสียงนี้จริงๆเลยวะ I hate this voice
ขอ
ฮิว
น่ารักลูกดังจะลงน่ารักลูกดังไม่ได้ฟังไอ้เหี้ยแม่งร้องไม่ได้ตอนเนี้ย
ฮิว ฮิว
我会保护大家。
ปิ้ว
What you notify on my phone?
ปิ้วปิ้ว
ฮิว ฮิวอยู่ กดปุ่ม RB อะไร
ใส่ตัวนี้
เด้ นี่นี่ this that this this this
ตอนนี้ฉันอยากจะถามว่า ทรมาน
เป็นแต่ตัวเดียว
การเป็นดังนี้
เอาเลยลมกินโต๊ะมาเลย
เอ๊ะเอ๊ะมาบินด้วยกันนะ
A lot of
ฮอตใน
A lot of HP
ทำไมมันชิงชามฟินขนาดนี้
อ้าวพูดเลย โอไมวะ
โอ้ไม่วะ
เออโอไมวะอะไรอะ
ปลาตุยไงตุยอะเนี่ย
ไล่ออก
ถ้าเป็นไทยก็แบบ
ไล่ออกหมดแล้ว
ถ้าพูดภาษาไทยก็อันชีวาของเจ้าได้สิ้นลงไปแล้ว
ปัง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 
ได้รับ รอยัล
เฮ้ยไหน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 เฮ้ยอะไร พลังชีวิต
เฮ้ยด้วย
โนเบรส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถือว่าทำดีเฮ้ย
กรัมเบอร์ ไดส์ครับ
ไอ้แม่งเลยพลังชีวิตอ่ะ
แต่ดอกไม้มันก็คือพลังชีวิตอยู่แล้วเปล่าวะ
ผมนาฬิกา
พลังชีวิต
ไว้บาบาร่าบาบาร่าบาบาร่า
ว่า
ไม่เคยเหี้ยเลย เฮ้ย
บาลา
แบบเฮ้ยแบบ
บาลาไม่ใช่
artifact what the fuck artifact
อธิฝักวะ
อัดดิบ
นาฬิกาใช้พลังโจมตีบอกเลย
ดูดิทำไมนันไม่ได้ของดีวะ ดูดิ
ส่วนเป็นถ้วยในความเสียหายน้ำก็บอกเลย
สักพักองค์หญิงกดปุ๊บพี่นันไม่ได้เข้าอะเอา support เราอะ
support ไม่เข้า ชิดเลยนะชิดเลยอะไม่ได้
อย่าย้อนอย่า
ชิดเลย
我会保护大家。
อย่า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 พูดอย่างนี้
ฉันน่ารักสิ
แอปยีโซเดอร์
ตัวไฟแตกแล้วนะ
โอเค
They will learn Thai language
巴巴拉冲呀！
ฉันน่ารักฉันน่ารักเฮ้ยภาษาไทยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนนะใช่เหรอ
Then we will learn Thai language.
Shit.
大家加油
สวัสดี
ฮิวครับ
สวัสดี
อู้ shit shit shit
สบายดีไหมสบาย
นับนี้ใช้ skill ใส่เมื่อกี้
อ๋อจะ
ก็กลับมาแล้วจะท็อปเปิดให้ที
ฉันน่ารักฉันน่ารักภาษาไทยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
ลุมหมุนตัวละเฮ้ยมันนอนแล้วตัวหนึ่ง
ลำพังภาษาไทยก็พูด
ใช่ใช่
น้องฝากตัว
อะไรนะ
ใช่ไหมภาษาไทยเขาก็จะชีวิตจะ broken แล้วใช่ไหม
เป็นหน้าที่เองว่าพี่ตาย
我会保护大家。
อ้าย
กูคุยกับเพื่อน
嘿，嘿，
是你放弃。
ตุยตุย5,000 5,081
เต้นแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่กระต่าย
ปล่อย5,081
มันเต้นมันเต้นแล้วเว้ย
向我臣服吧。
มึง อีกนิดนึงมึงตายแล้วเมื่อกี้
ฆ่าเจ้ามนุษย์
ปล่อย3,500
กำลังไป
ก็เลยบอกไงว่าให้หาเจมแอนติโดสใส่อะเจม
เงี้ย
เบอร์80สินะ
我会保护大家。
โอ้กวาง
อุ้ย6 6 6โอ้
6 6 6
6 6ของใครวะ
ไม่พลังเป็นเน็ตไงล่ะขอบคุณเป็นเน็ตจ้ะ
มีเบนเน็ตไงล่ะ ขอบคุณจ้ะ
6 6 6ของใครวะเมื่อกี้ของเปรมด้วยวะ
เสมอ
แก้บนแก้บนแก้บน
เออตกใช่มึงอ่ะ
ได้อะไรกันนะ
กดออน dungeon เลยเร็วๆๆไม่ต้องรอ
อย่าเพิ่งออก
กดเลยกดเลยกดเลยเร็วๆเร็ว
กดออกกดออกกดออก
quickly quickly
เพื่อน
กดเลยกดเลย
อะไรนะเนี่ย
มันจบแล้วอ่ะ
ก็แก้บนอยู่
บัสแตนชาวารี่ เจ็ดเค
กูต้องรู้สึกยังไงเลย
รู้สึกดี
ได้เซตบัสแตนไฟนอลฮาว
เดี๋ยวขอเย็ดเคได้คนแล้วกัน
กลับมาแล้วแล้วก็กลับมาอีกได้ เพราะไม่มีที่ลงยังไงล่ะ
ไอ้เย็ดเคแม่งน่าจริงว่ะ
เพิ่มความเสียหายธาตุโอ้ชิต why
อะไร
why
เกิดอะไร
I press
ดูกัน
A button เผยกดออกมาปะ
ไข่เค็มไข่เค็ม
จ้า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 
รู้จักเพลงนี้ปะ
คนไหน
ผมแค่อยากลองเป็นผู้หญิงดูสักครั้ง
เนโอนาโนโกนีนาริไตโอเนไกอีเดสกาใช่ไหม
อีกเสียงอีกเสียงอีกเสียง
เอาอ่ะ
อีกเสียง
ไม่เอา
อยากให้พี่จุนผู้เป็นแม่ได้รับรู้ว่าความน่ารักของไข่เค็มมันน่ารักขนาดไหน
โมยะนะ
ทำให้พี่จุนกระอักเลือดเลือดทีเลือดเลือด
ไข่ไข่ไข่
ยูฮูรูปหล่อว่าไงสวัสดีจ้า
ไม่เขาคือแท็บ
ไม่ใช่นักพากย์
ในเกมอย่างกากเลย
ได้ช่องมังงะตอนเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิต
เกม
นักพากย์พี่นัก
แผดเผาแผดเผา
พากย์พี่
ภาคที่ตกอับ
ดับไฟดับไฟดับไฟ
มันคือใครเจ็บเหลือเกินคำนี้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทั้ง
โอ้โห
ไม่
ไอ้ยี่หาไฟธาตุไฟเหรออะไรวะ
ดับไฟดับไฟ
น้องน้องน้องฟังแล้วพี่น้องฟังแล้ว
โหลดหรือเปล่า
คือแบบพี่จำรูปที่ดิวส่งมาให้ได้ป่ะพี่เพิ่งเห็นนะเว้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
น่ารักกวนส้นตีน
ลูก
น่ารักกวนส้นตีน
ดีพอดี
แก้พี่เป้มา
ขิมท้อง1 วันแล้วขิมก็คลอดออกมา
อ๋อ
ใช่ขิมท้องวันนึงแล้วขิมก็คลอดออกมาพี่แล้วลูก
แล้วตอนแรกลูกชายขิมไม่มีหน้าตอนแรกลูกชายขิมไม่มีหน้าเว้ยน้องก็เลยปั้นหน้าลูกชายขิมไว้อะ
ไปยืนกลางไฟดิทำเหมือนอะไรอ่ะลุยไฟอ่ะคนชักคนแขนอ่ะ
แล้วคนแฟนเกี่ยวเฮียอะไรกันวะ
ไม่ดูในจอดิ
อีกแล้ว
ความช่วยเหลืออย่างพี่
ขิมกับเซนก็
มาร์คไว้ตรงไหนวะ
我会保护大家。
มาร์กไว้ที่หน้า
มาร์คที่หน้าที่มาร์คหน้ากันทีเดียวเชียว
มาร์คที่หน้ามึงอะ
โอ้โหดูดูจริงดูจริงใจเย็นเด้ออย่ามาชวกเจ้าอะ
เอ้ยเอ้ยไข่เค็มรู้ไหมมันมีคนที่เข้าใจภาษาพวกเราอยู่อะภาษาเหนือ
อะไรเหรอพี่ มีใครเรียกขิม
เธอนะ นี่แหละ
อะไรหายพี่
ใช้โปรแกรมดัดเสียงครับผมขอโทษ
ไม่ใช่
พี่น้
ว่า
ำเลิกฟาร์ม
ในเมื่อชีวิตแต่ความสดใสที่สวยงาม
ฮะ
พาไปร้านเมย์กันเถอะอ้อมขนาดเลยไม่ได้โควิด
โควิดมันลงมันไปไม่ได้ คือจะบอกให้คือไปตอนไปเมดรอบแรกอะเขามี live show ให้ไง นี่ไปรอบสองก่อนกลับมาเนี่ย
โลกบ้าที่
ไม่มีเขามาโควิดมันลง เมดก็บอกช่วงนี้ไม่มี live show นะ เพราะว่าโควิดมันลงรอหายก่อนค่อยมา
เล่นกระติกโฟนทุกคน
ตังเราถดถอย
ใครอยากเล่นกระติกโฟนบ้าง
กระติกโฟน
ว่าแต่
มีใครอยากเล่นกระติกโฟนไหมคะ ถ้าคุณไม่อยาก
คืออะไร
คุณไม่อยากเล่นเดี๋ยวฉันจะเอากระติกฟาดหน้าให้
โอ้โห
ทำไม aggressive จังเลยอะเกี่ยวกาดจังเลย
ยังมาสวกแต่ว่า
เออไวแอดยู aggressive อะ
Come on come on come on baby
โอ้เพลงนี้โอ้
私の見て返す
ทำไมชอบล้อลงจัง
ใช้ยังไงอ่ะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
ละอยู่เฮ้เฮ้เฮ้
อ๋อ
อ้าว shit
ธาตุหินใช่ไหมพี่
พี่ด้านของคุยมรณะพี่
ฮะ
มันจะพี่มันจะตีวงไว้อย่างนี้แล้วก็มันจะบอกว่าในภายในวง
คืออะไร
พี่จูนพี่จูน
คุย
มีเม็ดหิน
คุยมรณะอ๋อคนเป่าคุยไม่อยู่โอ้ยอยู่นี่เหมือนเขาไม่เป่าไง
ส่งละ
เอาไม่ได้เดี๋ยวหูระเบิด
กล่องนี้เปิดไม่ได้นะ
มาน้องน้องส่งถูกป่าวะแป๊บนึงนะพี่
เฮ้ยเปิดไม่ได้
พี่น้องขอโทษนะ
เปิดไม่ได้คุณไม่ได้ตี
นี่ฉันมีคุยจีนอยู่มีคุยจีนอยู่
คนอื่นเปิดไม่ได้
เอาจบแล้ว
มันจะไอ้นี่พี่ มันจะตีวงแล้วบอกว่าภายในวงนั้นมีธาตุหินอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีมันก็จะเป็นอย่างนั้น
尝一尝我做的
พี่จูนน้องส่งไปแล้วนะ รับพรครูน้องไปน้อนวัตฟักเฮียนี่
เอาไปโดน
等等等，
อัพหน้า
มันเป็นที่บอกตำแหน่งที่อัพเสาอะพี่
แป๊บนึง
พอเถอะเหนื่อยเอาไปไหนกันนะ
ผีนักเลง
ตัดหางได้
เราจะมามหากาพย์ความ
พี่ พี่ตีหลุมศพเขาได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ของใครก็ไม่รู้ญาติที่ไหนไม่รู้เขามาตีหลุมศพพ่อแม่พี่พี่พอใจไหม
พอ
อ๋อเหรอ
อะไร
พอนะ
พอหน้าให้
พอได้แล้ว
โอ้โหแม่งบิวซะแม่งไม่น่ากลัวเลยจบแล้ว ไม่ต้องเลยเหรอ
เฮ้ยมึงฆ่าสัตว์โอ้โห what the fuck ฮะ
ฟิสิกส์อะไรการฆ่าสัตว์ในกล่องโห
เกิด
นั่นแหละ
นั่นแหละนี่แหละอิเซไค
สัตว์ตายไป
เกิดใหม่เป็นกล่องอ่ะอิเซไคอ่ะ
สัตว์ตายไม่เป็นไรครับ
อิเซไค
อิเซไคเกิดใหม่เป็นกล่อง
โลกใหม่
ไม่รู้อ่ะ
ขิมไม่รู้ขิมไม่ได้
มีใครอยากเล่นกระติกโฟนบ้างส่งลิงก์มาแล้วนะ
ขิมไม่เคยใช้
มาเล่นกระติกโฟนกันทุกคนเล่นกระติกโฟน
มาเล่นกระติกโฟนกัน
เล่น Genshin อยู่
อะไรวะพี่กระติก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงในแชทสั่งบอทเนี่ยลูก
เดี๋ยวตามมา
โซนขอดูรูปหน่อย
กระติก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 
กระติกโฟนไหมอ่ะงั้นเขาออกโลกเองนี่ไหมไม่ได้ไปหนึ่งก็ได้อะ
มันเหมือนเพลง
เฮ้ยใครเพลงอ่ะโซฟักกิ้งคาวาอี้
เอาความเถอะไปหนึ่งนะ
กระติกโฟนกันเล่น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 กระติก
โอเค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 
องค์หญิงจะเลิกยังองค์หญิง
กูเตะ
เอ้ยเห็นท้าทายแหละ มีใครช่วยไหมนะ
โดนปัดอย่างไรเยื่อใหญ่
จะเลิกแล้วผมจะได้ไปลงดันคนเดียวแยกไปลงดัน
บาราแฮบจะทิ้งฉันเหรอ
เดี๋ยวผมขอลงดันให้เสร็จก่อน
ไม่นะ
ดูสิเปรม ignore ทุกคนเลยอ่ะเปรมไม่สนใจทุกคนเลยอ่ะ
สนใจเลย
แล้วใครชื่อขิมเนี่ยพี่จุนหรือขิม
ได้เลยวะไอ้เย้
You see that?
พี่จูนหรือขิม
You see but I have do that.
โดนโดนโดน
ก็ต้องขิมดิขิมอุตส่าห์ตั้งชื่อขิม
อ๋อโดนมอน
ไม่ไม่
ตู้หรอ
เบสนะรอแป๊บนึง When I destroy this monster Iจะ join with you.
เล่นกระติกโฟนกัน
ปัง
ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าเขินยังเลย
โฟนกันเล่นกระติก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 โฟนกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวขอตีมันนี่เลยกันขอปราบมันนี่เลยกัน
อะไรผิดปกติก็ไม่รู้
ต้องการกระติกโฟนนั่นเหมือนเจลกระเพาะ
อ๋อเชิด
8 โมงเช้า
7,500ขอบัฟหน่อยครับ
คนสวยโอเคน้องภาษาไทยแข็งแรงโอเคเราจะไป
ภาษาแข็งแรง
ภาษาไทยแข็งแรงอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจอยมาละออกโลกเขากัน
โอ้ชิตหรือง่ายอะไร
กด Y ไม่ได้กด A โอเค Pause is a Genshin Impact you have to pay
ทั้งโง่ทั้งง่าวเลยเวลาเดียวกัน
โอ้โห
กติกโฟน
เจ็บโอ้โหเจ็บนะเนี่ยครับเนี่ย
เจ็บจริงๆเลยนะตัวแค่นี้
เฮ้ยพี่น้องเจอกันอ่ะพี่น้องหายแล้ว
คูนิกเนม
อ้าวโอเคงั้นขิมไปละ
ไปชื่อกัน
อ้าวจู่ๆพี่น้องก็เปลี่ยนเป็นใครที่ไหนไม่รู้ผมขาวธาตุหินกันเนี่ย
ไปกินกันที่
มันกระติกโฟน
ช่วยเหลือ
เอ้ยคะแนน
มึง
คะแนนออกแล้ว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 
มี